สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดปู่มหามุนีบุกบ้านกกอกขึ้นดาวเทียมตรวจพญานาคลุงพล ลุงพลป้าแตนตระเวนทำบุญโคราชคาดกลับบ้านกกอกคืนนี้ขณะที่ปู่มหามุนีบุกบ้านกกอกรอพบลุงพล เตรียมให้คำแนะนำการสร้างพญานาคปู่ปาริจิตตนคราชโดยบอกว่าขึ้นไปตรวจบนดาวเทียมแล้วพบหันผิดทิศจนเป็นเหตุให้เกิดเพศภัย นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนีอริยดาบสเจ้าของสำนักสักยันต์ปู่มหามุนี มาที่บ้านกกอกเพื่อรอพบกับลุงพลป้าแตนให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างพญานาคปู่ปาริจิตตนคราชเพราะจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าพญานาคปู่ปาริจิตตนคราชนั้นสร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและหันหลังหรือส่วนหางใส่พระพุทธชินราชถือว่าผิดหลักสร้างพญานาคผิดทิศ จึงเป็นเหตุให้เกิดเพศภัยและความวุ่นวาย มีเรื่องไม่ดีต่างๆเกิดขึ้น จากนี้จะขอพูดคุยกับลุงพลถึงขั้นตอนและวิธีการสร้างพญานาคว่า ทำถูกหลักหรือไม่มีการวางศิลาฤกษ์หรือไม่ก่อนจะปรึกษาครูบาอาจารย์เพื่อทำพิธีแก้ให้ถูกต้องซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์ ทุกอย่างนั้นดีขึ้น รวมถึงจะพูดคุยกับลุงพล และผู้หลักผู้ใหญ่ให้รักษาพญานาคปู่ปาริจิตตนคราชเพราะมองเป็นผลประโยชน์ที่ในอนาคตจะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ แต่ที่ฮือฮาคือปู่มหามุนีบอกว่าตัวเองขึ้นไปบนดาวเทียมตรวจสอบที่ดินสร้างพญานาคองค์นี้แล้วพบว่า บุกรุกป่าแค่นิดเดียวเท่านั้นคือบริเวณส่วนหางพญานาค ปู่มหามุนีบอกว่า จะมาอยู่ที่หมู่บ้านกกอกจนกว่าจะเสร็จภารกิจ โดยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ส่วนความเคลื่อนไหวลุงพลป้าแตนวันนี้ยังคงอยู่กับคณะของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่จังหวัดนครราชสีมาเดินทางมาที่สถานสงเคราะห์คนชราธรรมปกรณ์วงเล็บโพกลาง เลี้ยงอาหารข้าวขาหมูและมอบเงินให้กับผู้สูงอายุทนายตั้มบอกว่าเป็นความต้องการของลุงพลจากนั้นก็จะไปกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโมและคาดว่าจะเดินทางกลับบ้านกกอกคืนนี้เพื่อมาพบกับปู่มหามุนีโดยลุงพลป้าแตนปฏิเสธให้รายละเอียดกับนักข่าวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีความทั้งหมด ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะปักธูป5ดอกเพื่อถอนคำสาปที่ลุงพลปักธูปกลับหัวนั้น ลุงพล ถามกลับว่า คนทั่วไป มีความเชื่อเรื่องธูป5ดอกด้วยหรือ ต้องให้นายอัจฉริยะอธิบายเองเพราะเขาเป็นคนปักธูป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายสุกิจภูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ ยุทธการเด็ดปีกพญานาคกับยุทธการสยบกิ้งกือคลั่งตามข่าวโดยดร.สุกิจภูลศรีเกษม ผู้เขียนได้สอบถามผู้สื่อข่าว รายหนึ่งจากส่วนกลางไปทำข่าวที่บ้านกกอกถามว่า ยุทธการเด็ดปีกพญานาคหมายถึงอะไร เพราะพญานาคไม่มีปีก ได้รับคำตอบว่าลุงได้เดินทางไปบ้านกกอก เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีฆ่าน้องชมพู่ และนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบว่าสถานที่ตั้งพญานาคนั้น มีความมั่นคงหรือได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างหรือไม่ มีวิศวกรรับรองการก่อสร้างตามแบบหรือไม่ ในฐานะพลเมืองดีนอกจากนี้ลุงได้เดินทางไปที่บ้านกกอกไปให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ว่าตำรวจจะจับผู้ต้องหาพยานหลักฐาน ให้มั่นคงเพื่อจับคนร้าย หากดำเนินคดีกับคนร้ายโดยขาดหลักฐานศาลก็จะต้องยกฟ้อง โดยได้เดินทาง ขึ้นเขาเจ้าตัวยอมรับว่าแก่แล้วจึงปักธูปบนบานศาลกล่าวตีนบันไดเขาเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจับคนร้ายฆ่าน้องชมพู่ให้ได้สร้างภาพว่าเป็นผู้มีความรู้ในด้านกฎหมายเป็นอย่างดีข่าวลือหนาหูว่าพญานาคได้แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการถีบลุงหกล้มเพื่อเป็นการสั่งสอนว่ามึงอย่าเสือก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ กลายเป็นกิ้งกือคลั่งหงายหลังนอนกับพื้นได้รับการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ถึงขนาดได้รับอันตรายแก่กายแค่แผลถลอกผู้เขียนเลยถึงบางอ้อว่านี่คือยุทธการสยบกิ้งกือคลั่งนี่เอง เลยมีการไปเลี้ยงฉลองกันในสถานที่แห่งหนึ่งที่เขาเขียวเป็นการล่วงหน้าเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าหากมีพยานหลักฐานที่มั่นคงจริงเหตุใดจึงต้องขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหาคนร้าย ตามข่าว พยานบุคคลในที่เกิดเหตุได้ให้การกลับไปกลับมาศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเชื่อถือไม่ได้ คำพิพากษาศาลฎีกา 238/2536 ดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่ว่าเดือนไหนปีอะไรทนายจะอยู่กรุงเทพหรือภูเก็ตคดีน้องชมพู่ก็ปิดไม่ลงเพราะไม่มีประจักษ์พยานวงเล็บพยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน พยานวัตถุและพยานนิติวิทยาศาสตร์พยานในหมู่บ้าน ให้การคนละหลายรอบเละไปหมดก็ยังหาคนร้ายไม่เจอถ้ามีพยานโผล่ขึ้นมาใหม่หรือพยานคนเก่ามาขอให้การเพิ่มเติมมันก็รับฟังไม่ได้แล้ว อาจโดนข้อหาให้การเท็จ เอาเป็นว่าน้องชมพู่ตายฟรี ยกเว้นว่าต้องหาแพะสักตัวจับไปก่อนให้ไปหลุดที่ศาลเพื่อปิดเกมแพะก็ซวยไป ข่าวน้องชมพู่กับลุงพอใจวงเล็บ อย่าเหมาว่าเป็นลุงพล เพราะทนายไม่กล้าเขียนถึงเขาอีกแล้วกลัว FC ทนายบางคนมาดูหมิ่น ลุงพอใจเลิกเถอะ เลี้ยงฉลองคนเขายิ่งหมั่นไส้เข้าไปอีก คนสองกก กกกอกกับกกตูมเขาแอบประชุมเรื่องลุงพอใจแบบไม่แฮปปี้เกือบกลับใจไปอยู่ฝ่ายผู้สูญเสียนะ ที่มติไม่ผ่านถ้าผ่านลุงพอใจเหนื่อยแน่ลุงพอใจควรไปขอขมาพระชื่อเดียวกันฆราวาสไปขอขมาพระสงฆ์จะทำให้ภาพพจน์ดีขึ้นอย่าเข้าทางฝ่ายตรงข้ามที่เขาปั่นให้แตกแยก เรื่องสร้างองค์พญานาคกับบุกรุกป่าเป็นเรื่องที่แก้ได้ไม่ร้ายแรงแต่ที่ร้ายแรงคือ ลุงพอใจไม่แก้นิสัยตนเองพูดจาตรงเกินไปไม่คิดก่อนพูด คนจึงหมั่นไส้ส่วนลุงอที่ไปตรวจพระนั้นก็เป็นเกมสร้างข่าวเขารู้อยู่แล้วพระบวชถูกต้องวัดสร้างได้รับความยินยอม วงเล็บถามได้จากเจ้าคณะตำบลและป่าไม้ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดเลย ใครเชื่อไหมเป็นการจิ้มขณะขี่จักรยานออกกำลังกาย กับที่ เจอกันภูเก็ตเย็นนี้ครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 21 กุมภาพันธ์ 2564 กรุงเทพมหานคร
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของท่านทนายนิทัศน์ซึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับข้อกฎหมายซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่2ที่เรานำเสนออย่างต่อเนื่องข้อความมีดังนี้ครับ ทางที่ดีอย่าให้มีหมายมาถึงเพราะถ้าตกเป็นผู้ต้องหาไม่ว่าตามหมายเรียกหรือหมายจับเท่ากับ ขาข้างหนึ่งอยู่ในคุก หมดเครดิตหมดเงินหมดทองอาจจะหมดคนช่วยเหลือ แถมกลายเป็นดาราตกกระป๋องไม่มีใครจ้าง ไม่มีรายได้ อาจขายทุกอย่างเพื่อเอาเงินมาสู้คดีแถมมวลชนอีกฝ่ายรุมซ้ำเติมถ้ากระแสโจมตีแรงไปเรื่อยๆ อาจทำให้ศาลไขว้เขว ในการพิจารณาคดีได้ เรียกว่านรกทั้งเป็นอย่างน้อย5 ปี จนกว่าคดีจะสิ้นสุด ทางแก้ของทนายเป็นอย่างไร มีคนหนึ่ง ยกมือถามขึ้น ทนายตอบกลับก็อย่าตกเป็นผู้ต้องหา ชี้แจงให้สังคมและตำรวจเห็นว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด ไม่ยอมให้ตำรวจเอากระแสปั่นมาเป็นข้ออ้างในการตั้งข้อหาเอาผิดทางอาญา หลังจาก เป็นผู้ต้องหาแล้วทำไมจึงถึงเรียกว่าจำเลย ยังมีคนสงสัยว่าเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ทนายตอบมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ผู้ต้องหาหมายถึงอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนและอัยการส่วนจำเลยหมายถึงคนที่ถูกฟ้องต่อศาลแล้ว อยู่ระหว่างการสู้คดีหรือพิจารณาคดี แล้วนักโทษกับคนบริสุทธิ์ เขานับ กันตอนไหน ทนายอธิบายว่านักโทษก็คือคนที่ศาลพิพากษาให้แพ้คดีถูกลงโทษจำคุก ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ รอวันอภัยโทษหรือรับโทษจนครบและถูกปล่อยออกมาส่วนคนบริสุทธิ์ นั้นหมายถึงศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ยกฟ้องแต่ถือว่าเคยเป็นผู้ต้องหา เป็นจำเลยมาก่อนแถมต้องเข้าไปนอนในคุกไม่มากก็น้อย กว่าศาลจะให้ประกันตัวส่วนใครอยากจะเป็นแบบไหนก็เลือกเอาคนที่ฉลาดจะไม่เลือกทุกประเภทแต่คนที่ฉลาดน้อยก็อาจเป็นผู้ต้องหาตามสังคมหรือเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย ไม่มีใครโง่ยอมเป็นผู้ต้องหากับตำรวจ แล้วกลายเป็นจำเลย ต่อมากลายเป็นนักโทษหรือผู้บริสุทธิ์ส่วนใครชอบแบบไหนก็เลือกกันตามสบายครับ มีคนตะโกนถามทนายว่าถ้าทนายเป็นทนายของลุงพอใจทนายจะแนะนำให้ตำรวจออกหมายเรียกเพื่อไปสู้คดีเพื่อให้จบปัญหาหรือไม่ทนายอมยิ้มไม่กล้าตอบว่ะ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 กรุงเทพมหานคร